เราจะพามาชม เขาเรียกแคคตัสหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ มีชื่อเรียกหลายแบบ นี่ที่บ้านเอง ไม่ได้ดู ไม่ค่อยได้ดูเลย ไม่รู้ว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่า เดี๋ยวจะดูว่ามันมีอะไรผิดปกติก็จะตัดทิ้ง เดี๋ยววนกลับไปดูอีกรอบ นี่เห็นไหม คลอดลูกออกมาโหเราไม่ได้ดูแล น่ารักน่ารัก ไม่โสดแล้วนะจ๊ะ ไม่โสดแล้วนะจ๊ะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า ดาวล้อมเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ผิดพลาดทางชื่อก็ขออภัยนะจ๊ะ แต่ว่า ปลูกไว้เองที่บ้านแหละจ้ะ สองปีแล้ว สองปีแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาพันธุ์ที่แบบออกดอกให้ชมนะจ๊ะ ไม่โสดแล้วจ้ะ ลูกดกเต็มคอต้นเลยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า